สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะ ประจำวันที่ สาม มีนาคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง หก กับ เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก แปด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด เก้า สอง หก นะคะ จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด เก้า เก้า แปด หก เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า สอง สี่ หก สอง หก เก้า แปด แปด เจ็ด หก ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ แปดกับหนึ่ง สี่กับเจ็ด ที่มันต่างกันนะ ไอ้ที่เหมือนกันก็คือหกกับเก้า อันไหนที่เหมือนกันก็จดไว้ก่อนนะ ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมลาวพัฒนาลาวเฉพาะกิจลาว วี ไอ พี เด้อ สามัคคีกับสามัคคี วี โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ